สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ
และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สุวรรณชัยช่อง Super Model Networks ครับ ข้างๆผมนะครับผู้นำผู้บริหารนะครับของ
ครับ
SMD Queen นะครับในฐานะนะครับสินค้าเพื่อสุขภาพ สินค้านะครับเพื่อสรีระที่ดีของท่านผู้หญิง แล้วก็ท่านผู้ชายนะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อ นายสวัยธนกรดีมากครับอดีตเป็นนายกอบตศรีสว่างนะครับอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับผมอ่าพัชชาภูมิลุกครับ อ่าชื่อเล่นชื่อครูอิทครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
นะครับวันนี้นะครับมาในงานเปิดตัวของ SMD Queen นะครับซึ่งนะครับเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับนอกจากคนไทยที่มาที่นี่แล้วยังมีชาวต่างประเทศด้วย
ครับ
อาจารย์ครับจริงๆแล้วในชุดตรงนี้นะครับมันเป็นชุดปรับสรีระนะครับกลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่นะครับคนที่ใช้ส่วนใหญ่แล้วมักจะมองเป็นภาพของความเป็นผู้หญิงนะครับอาจารย์ซึ่งเป็นผู้ชายนะครับทั้งสองท่านเลยเป็นผู้บริหาร
ครับ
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 ตัดสินใจยังไงถึงเลือกธุรกิจนี้ครับ
ครับ อ่าอันดับแรกนะครับผมก็คิดว่าอ่าชุดนี้เกี่ยวกับชุดมีพลังนะครับก็
อืมครับ
ผู้ชายก็สวมได้ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้สวมสวมได้นะครับเป็นสิ่งที่อ่าผู้หญิงผู้ชายต้องการ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าแต่สุขภาพไม่ว่าแต่การลดหุ่นครับ
ครับ
อ่าเช่นอย่างตัวผมเองอ่าคนอ้วนนะครับ
ครับ
อ่าเจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับพอมาใส่ได้ไม่กี่เดือนก็รู้สึกว่าน้ำหนักลดเดือนเดือนนี้ก็
ครับ
อืม
เหลือจะหกสิบกว่ากิโลก็ก็เป็นสิ่งที่พอใจมากครับ
อ๋อ ครับนะครับหมายความว่าพออาจารย์ได้ทดลองนะครับนวัตกรรมนี้เสร็จปุ๊บ
อ่าขอเชิญทุกท่าน
ครับ
ก็จะเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเลย
ออกไปเบรกกาแฟก่อนได้นะครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วอาจารย์นะครับ
เบรกกาแฟชั้นล่างครับ
ก็ผมก็สนไอ้สินค้าทุกตัวเนี่ยผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะไม่ถึงเวลานะเราเดินทางกันมาไกลบางทีก็ง่วงครับเบรกกาแฟข้างนอกเลยครับมีกาแฟขนมปัง
ผมเป็นคน present อยู่แล้วครับผมวิทยากรเนาะ ทุกตัวผมจะ present ผมทดลองหมดทุกตัวเลยครับ
อ๋อครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คือตัวสเปรย์นาโนหรือว่านาโนแคน
เชิญเลยนะครับ
ดีมากเลย
เดี๋ยวมีอีกหลายรอบครับ
ว้าว
คือสำหรับพวกที่เป็นเบาหวานอะไรเนี่ยครับเนี่ย
เดี๋ยวมีเบรกเดี๋ยวมีอาหารเดี๋ยวมีเบรกอีก
ครับ
ทานเยอะๆทานเยอะๆมาแล้วทานเยอะๆเชิญเลย
ดื่มน้ำเราแล้วเบาหวานลดเลย สาธิตได้เลย
อ๋อ
มีพลังงานขนาดนั้นนะครับ
ครับเบรกข้างนอกเลยนะครับ
อ๋อทำให้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถนะครับลดนะครับอาการ
ลดลด
เบรก
เหล่านั้น
เลยครับ
กาแฟข้างนอกเลยนะครับ
ได้เลยโอ้ครับครับ
อย่างอย่างชุดพลังงานของเรานะครับ
ครับ
เชิญครับลุกเลยครับ
มันเป็นทำจากก้อนหินเซรามิกครับไม่ได้ทำจากพวกเส้นใยสังเคราะห์นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ผมก็ทึ่งอยู่กับบริษัทเขาโรงงานเขาทำได้จริงๆ
อะฮะ เออ อือฮึ
อืมก็อัดพลังงานไฟอินฟราเรดเข้าไปด้วย
อ้ออะฮะ
สามารถสาธิตได้เลย
เชิญเลยครับเบรกกาแฟข้างนอก
อ้อ
สวมใส่ปุ๊บมีพลังเลยนะครับ
เลย
อ้ออะฮะๆ
ตัวนี้โอเคเลยครับ
นะครับนั่นเป็นสาเหตุนะครับของการตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจหนึ่งมันเป็นนวัตกรรมสองนะครับทำให้ทุกคนมีสุขภาพดี
ครับ
ครับ
นะครับแล้วเรื่องของการเงินล่ะครับพอจะนะครับมีรายได้เกิดขึ้นจาก SMD Queen ได้ขนาดไหนครับ
อ๋อครับ อืมอืมอืม
อ่าผมพอใจเกี่ยวกับไอ เกี่ยวกับแผนการตลาดนะครับเพราะว่าตัวผมเองเคยทำหลายบริษัทสิบกว่าบริษัทมาแล้ว
ครับ โอ้อันนี้ว้าว <chuckles> อะฮะครับ
นะครับทำมามากมายนะครับ ทำมามากมาย
ครับ
ถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จมั่งไม่สำเร็จมั่ง
ครับ
ก็ยังไม่สมหวังเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องค้นคว้ามาก็เป็นสิบสิบปีมาแล้วล่ะครับ
อ้ออะฮะ ครับ
ก็เพิ่งมาเจอบริษัทนี้บริษัทที่หมายความว่าคุณภาพ สินค้าก็ไม่มีไม่มีคู่แข่ง
สุดยอดครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดครับ
ถือว่าไร้คู่แข่งเลยครับ
ครับ ครับ
พอมาเจอการตลาดก็ไม่มีใครเท่าเทียมได้เลยครับครับ
อึ้งอีกด้วย
อืม
โอ้
เออเพียงแต่แนะนำคนหนึ่งได้สี่พัน
เออ
นะครับ แนะนำคนที่สองได้สี่พัน
แปดพันแล้วครับ
จับคู่อีกได้สองพัน
หนึ่งหมื่น
เป็นหนึ่งหมื่นแล้วครับ
ครับ
แล้วอันอันจริงๆแล้วก็เม็ดที่สามนี่ครับ
เมื่อไหร่
เม็ดที่สามนี่ประทับใจมากแล้วก็พอใจนะครับ สูงสุดเลยว่า แนะนำคนที่สามได้สองหมื่น
โอ้ เมื่อกี้นะครับ สี่พันสี่พัน
นี่ครับ
สองพัน เป็นหนึ่งหมื่น
ครับ
อีกหนึ่งจุดได้อีกสองหมื่นกลายเป็นสามหมื่น
สองหมื่น ครับ
โอ้
แนะนำรหัสที่สี่มาก็
ซึ่งหาได้ยากเลยครับ
เออ
สี่พันรหัสที่ห้าสี่พัน
เออ
รหัสที่หกก็สองหมื่นอีก
โอ้โห
ไปเรื่อยๆสลับไปเรื่อยอย่างเงี้ย
โอ้โห สุดยอด
นี่นะครับ
ครับ
สุดยอด
เพียงแต่ว่าทำแค่อาทิตย์เดียวนะครับ แนะนำแนะนำอ่าอ่าสามคนได้สามหมื่นแนะนำสามคนได้สามหมื่น
ครับ เออ เออ
อาทิตย์หนึ่งได้หกหมื่น
โอ
นะครับ
้
แต่งี้เขาบริษัทเรามีมีรหัสรัสามระบาดทุกสายงานได้หมดที่มาสมัครหลังเรานะครับสมมติว่าผมสมัครรหัสที่ห้าสิบใช่ไหมครับ
ทำมาแล้วครับสำเร็จมาแล้วครับ
อือฮึ
ตั้งแต่ห้าสิบไปเรื่อยๆเนี่ย บริษัทจะจัดให้เรารหัสละสามร้อยทุกคน ยังไม่แนะนำนะครับเนี่ยเขาให้รหัสละสามร้อยแล้วแต่ต้องรักษายอดทุกเดือนแค่นั้นเอง รหัสละสามร้อยบริษัทจ่ายลิมิตสูงสุดก็คือหกแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยบาทครับ
โอ้ โอ้
ทุกคนได้เท่ากันหมด
โอ้ สุดยอดนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขหกหลักนะครับ
ซึ่งครับผม
ครับ
ครับผม
ที่นะครับ โอ้ย น่าอยากสัมผัสนะ
<laughs> คือ
<laughs> มีเทคนิคยังไงบ้างครับ ถึงจะประสบความสำเร็จแบบนั้นได้บ้างครับอาจารย์ครับ
อันพูดถึงเทคนิคนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราประสบการณ์มาหลายบริษัทแล้วนะครับได้เทคนิคนี่ในการชวนคนนะครับเราคัดคนนะครับเกรดมีเกรด
ครับ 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 เออ
A เกรด B เกรด C ลักษณะนี้เราต้องค้นคว้า
ครับ
เราศึกษาหาข้อมูล แล้วก็จดบันทึกไว้เป็นรายวันว่าเราจะไปหาผู้ผู้มุ่งหวังยังไง
ครับ ครับ
นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตื่นขึ้นไปหาผู้มุ่งหวังระดับเกรด
ครับ
A คนแรก
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเราตรงนั้นเขายังไม่ยอมรับหรือว่าเขายังเราชวนยังไม่มาก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ อา อะฮะ
วันหลังเราก็หาวิธีไปชวนใหม่
โอ้
ครับไม่ไม่เป็นไรแต่เราไม่ท้อตรงนั้นครับเพราะเราประสบการณ์อันนี้มาก่อนมีมีอดมีทนมีอึดมีทุกทุกสารพัดนะครับ
ครับ ว่าเป็นงานธุรกิจอะเนาะ
ตรงนี้ ครับธุรกิจของเราเป็นหน้าที่ของเราครับ
นะครับนะครับต้อง นะครับ เป็นหน้าที่ของเรานะครับ ที่จะต้องมอบสิ่งดีๆให้กับพี่เขา
ครับ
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 ด้านข้างล่ะครับ มีเทคนิคดีๆยังไงบ้างครับ
ก็เทคนิคผมก็ เอาพูดความจริงกับเขาครับ พูดความจริงกับทีมงาน
ผมชอบคำนี้มากเลย พูดความจริงครับ
ครับ พูดความจริงเลยว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ
ก็ชวนเขามาฟังก่อนถ้าเขาเปิดใจเองเราไม่ได้บังคับเขามาเขาโอเคเขาเปิดใจเขาทำก็ร่วมธุรกิจกันได้
อืม อา ครับ เอออะฮะ
คืออย่างผมทำเนี่ยผมทำได้ประมาณสัก
ครับ
นี่แหละเริ่มเดือนแรกเนี่ยผมก็แนะนำไป ของแฟนสามคนของผมหกคนก็ประมาณจับคู่แล้วก็แสนบาทอาทิตย์นึงครับ
อ๋อ ตบมือให้ครับ ตัวเลขหกหลักมานะครับ ภายในระยะเวลาไม่ถึงเดือน
ครับ
ว้าว นะครับถือว่า
อาทิตย์เดียวครับ อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวเลยครับนะครับ
ครับ อาทิตย์เดียว
ระยะเวลานะครับ เพียงแค่อาทิตย์เดียวตัวเลขหกหลักมาเลย
ครับ
นะครับ เทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมคงอยากจะรู้ว่าต้องไปสัมผัสนะครับ กับท่านผู้บริหารเหล่านี้ตรงๆได้นะครับ ที่ SMD Queen นะครับ อยู่ตรงวังหินนี่เองใช่ไหม
ครับ
เดินทางง่ายมากที่จอดรถสะดวกสบาย สแตมป์บัตรเสร็จปุ๊บไม่ต้องจ่ายค่าจอดรถนะ
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
สบายมากเลยนะครับอยากจะให้ทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับ แวะมาเยี่ยมที่ SMD Queen
ครับ
นอกจากนั้นนะครับ เรายังมีสื่อ ที่ SMD Queen นะครับสร้างสรรค์ให้กับพี่ๆทุกคนในยุคปัจจุบันสื่อออนไลน์ถือว่าอลังการมาก ตอนนี้นะครับที่เราเข้ามาในสกู๊ปสัมภาษณ์ตรงนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งด้านนะครับที่จะให้ความรู้กับพี่ๆของเราเข้าไป
ครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่ๆนะครับคงจะให้เกียรติกับรายการของเราบ่อยๆ
โอเคครับ
นะครับนะครับในเรื่องของ SMD Queen
สวัสดีครับ ครับ
นะครับวันนี้นะครับผมดีใจนะครับผมกิรติอนันต์สุรชัยกับช่องของ Super Money Network กับพี่ๆต้องลาไปก่อนครับขอบขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ